ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปค่ะ
โรมบทที่ 12 ข้อที่ 2 อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม โรมบทที่ 10 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 21 พี่น้องทั้งหลาย ความปรารถนาในจิตใจของข้าพเจ้า และคำวิงวอนขอต่อพระเจ้า เพื่อคนอิสราเอลนั้น คือขอให้เขาได้รับความรอด ข้าพเจ้าเป็นพยานให้เขาว่า พวกเขามีความกระตือรือร้นที่จะปฏิบัติพระเจ้า แต่ไม่ได้เป็นตามปัญญา เพราะว่าเขาไม่รู้จักความชอบธรรมของพระเจ้า แต่อุตส่าห์ตั้งความชอบธรรมของตนขึ้น พวกเขาจึงไม่ยอมอยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้า เพราะว่าพระคริสต์ทรงเป็นจุดจบของธรรมบัญญัติ เพื่อให้ทุกคนที่มีความเชื่อได้รับความชอบธรรม โมเสสได้เขียนเรื่องราวความชอบธรรมที่มาทางธรรมบัญญัติว่า คนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติก็จะมีชีวิตอยู่โดยธรรมบัญญัตินั้น แต่ความชอบธรรมที่มาทางความเชื่อว่าอย่างนี้ว่า อย่านึกในใจของตัวว่าใครจะขึ้นไปบนสวรรค์ คือจะเชิญพระคริสต์ลงมา หรือใครจะลงไปยังที่ลึก คือจะเชิญพระคริสต์ขึ้นมาจากความตาย แต่ความชอบธรรมว่าอย่างไร ก็ว่าถ้อยคำนั้นอยู่ใกล้ท่าน อยู่ในปากของท่าน และอยู่ในใจของท่าน คือคำซึ่งก่อให้เกิดความเชื่อที่เราทั้งหลายประกาศอยู่นั้น คือว่าถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจว่าพระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย ท่านจะรอด เพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด เพราะมีข้อพระคัมภีร์ว่าทุกคนที่เชื่อในพระองค์จะไม่ได้รับความอับอาย พวกยิวและพวกกรีกนั้นไม่ต่างกัน เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของทุกคน และประทานอย่างบริบูรณ์แก่ทุกคนที่ทูลขอต่อพระองค์ เพราะว่าผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอด แต่พวกที่ยังไม่เชื่อในพระองค์จะทูลขอต่อพระองค์ได้อย่างไร และพวกที่ยังไม่ได้ยินถึงพระองค์จะเชื่อในพระองค์ได้อย่างไร และเมื่อไม่มีผู้ประกาศเขาจะได้ยินถึงพระองค์ได้อย่างไร และถ้าไม่มีใครใช้พวกเขาไป เขาจะไปประกาศได้อย่างไร ตามที่มีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า เท้าของคนเหล่านั้นที่นำข่าวดีมาช่างงามจริงๆหนอ แต่ไม่ใช่ทุกคนได้เชื่อฟังข่าวประเสริฐนั้น อิสยาห์ได้กล่าวไว้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ใครเล่าได้เชื่อสิ่งที่เขาได้ยินจากเรา ฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศพระคริสต์ ข้าพเจ้าถามว่าพวกเขาไม่ได้ยินหรือ เขาได้ยินแล้วจริงๆ เสียงของพวกเขากระจายออกไปทั่วแผ่นดินโลก และถ้อยคำของเขา ประกาศออกไปถึงสุดปลายพิภพ ข้าพเจ้าถามอีกว่า อิสราเอลไม่เข้าใจหรือ โมเสสกล่าวก่อนว่า เราจะให้เจ้าทั้งหลายอิจฉาผู้ที่ไม่ใช่ชนชาติ เราจะยั่วโทสะเจ้าด้วยชนชาติที่โง่เขลาชาติหนึ่ง แล้วอิสยาห์กล้ากล่าวว่า พวกที่ไม่ได้แสวงหาได้พบเรา เราได้ปรากฏแก่คนที่ไม่ได้ถามหาเรา แต่ท่านได้กล่าวถึงพวกอิสราเอลว่า ตลอดทั้งวันเรายื่นมือต้อนรับชนชาติซึ่งไม่เชื่อฟังและดื้อรั้นครับ
ค่ะขอบคุณมาก วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าสำรวจตัวเอง พระเจ้าต้องการให้เราทำการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาชีวิตของเราจากพระสิริหนึ่งไปสู่พระสิริหนึ่งอย่างต่อเนื่อง พระองค์ต้องการที่จะให้ชีวิตของเราเจริญขึ้นดีขึ้นพัฒนาขึ้นก้าวหน้าทุกวันมากกว่าเมื่อวานมากกว่าเดือนที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาแม้ว่าอายุเราจะเพิ่มก็ให้เราเจริญนะเหมือนที่อายุเรามีวิธีเขาเรียกว่าหลักในการทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นก็คือการเปลี่ยนแปลงในด้านจิตใจของเราด้วยพระคำจิตใจที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วยพระคำถูกเจิมเพื่อจะตัดสินใจแล้วก็เลือกสิ่งที่ถูกต้องในชีวิตทุกทุกวันเพราะฉะนั้นเราอ้างไม่ได้ว่าเราเป็นคริสเตียนนะคะและเราก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงก็คือต้องเปลี่ยนตั้งแต่ข้างในออกมาข้างนอก ถ้าจิตใจของเราไม่พัฒนาไม่รับการเปลี่ยนแปลงด้วยพระคำเราก็ไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่าเราเป็นผู้เปลี่ยนแปลงหรือเราเป็นผู้ก้าวหน้า เพราะฉะนั้นเราต้องสำรวจตรวจสอบชีวิตจิตวิญญาณของเราสม่ำเสมอว่าเราเปลี่ยนแปลงด้วยพระคำทุกวันไหมเพราะว่าเราต้องไม่เพียงแต่ได้ยินแต่เราจะรับพระคำมาด้วยความเชื่อมาไตร่ตรองมาตรึกตรองเหมือนโยชูวาบทที่1ข้อ8เพื่อถ้อยคำจะไม่ได้อยู่แค่ความคิดจะเข้าไปในจิตวิญญาณของเราฝังรากลึกอย่างรากแต่พระคำไม่ได้อย่างรากลึกในจิตวิญญาณของเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงต้องการให้เราเนี่ยตรวจสอบตัวเราตรวจสอบจิตวิญญาณของเราคนในโลกนี้เขายังทราบเลยว่าแม้ว่าคนเราเนี่ยจะมีการศึกษาสูงจะมีเทคโนโลยีจะมีการพัฒนาในด้านฝ่ายกายภาพมากสักเท่าไหร่ก็ไม่ใช่การพัฒนาก้าวหน้าที่แท้จริงการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เพราะว่าสุดท้ายเราก็เห็นว่าโลกเดือดถ้าเราไปดูใน2ทิโมธีบทที่3ก็จะพูดถึงนิสัยของคนยุคสุดท้ายก็คือภายในเขาไม่ได้รับการเปลี่ยนนิสัยใจคอก็เลยไม่เปลี่ยนในพระคำของพระเจ้าตอนนั้นได้บอกกับเราชัดเจนว่าคนในยุคสุดท้ายจะเป็นคนอย่างไรไร้ยางอายอกตัญญูไร้มนุษยธรรม ไร้ศีลธรรมโอเยอะดุร้ายก็ปานนั้นเกลียดชังความจริงทรยศหักหลังกบฏมีแต่ความรุนแรงเพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราทราบความจริงว่าอะไรที่จะทำให้ชีวิตของมนุษย์เปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นศาสนาที่เราตั้งขึ้นมาก็ไม่ได้เปลี่ยนแท้จริงก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่พระเจ้ายอมรับพระเจ้ายอมรับชีวิตของคนที่ต้อนรับพระเยซูคริสต์แล้วก็เชื่อฟังทั้งเชื่อด้วยใจทั้งรับด้วยปากทั้งมีพฤติกรรมติดตามพระคำของพระเจ้าดำเนินชีวิตตามพระดำรัสพระเจ้าจะยอมรับการที่มนุษย์ตั้งศาสนาก็ไม่แตกต่างที่โมเสสบอกว่าจะขึ้นไปหาพระเจ้าจะลงไปเอาพระเยซูขึ้นมาจะขึ้นไปหาพระเยซูเราจะมาทำด้วยกำลังของมนุษย์ด้วยวิธีการของมนุษย์ไม่ใช่ พระเจ้าเป็นผู้ตามหาเราพระเจ้าเป็นผู้ที่จะปรากฏพระองค์พระเจ้าจะมีแผนที่จะช่วยมนุษย์ให้รอดที่จะเปลี่ยนแปลงมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์จะมาเป็นคนที่จะทำให้สิ่งนั้นสิ่งนี้ทำตามวิถีทำตามความคิดทำตามรูปแบบทำตามที่มนุษย์กำหนดกฎเกณฑ์ไม่ใช่โลกนี้พระเจ้าสร้างขึ้นมาสร้างสรรพสิ่งสรรพสัตว์สร้างมนุษย์สร้างนรกแล้วก็สร้างสวรรค์พระองค์สร้างทุกสิ่งมีเป้าหมายแล้วก็ชัดเจนนี่คือพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงต้องการให้ชีวิตของเราวิธีการคิดของเราเป็นความรับผิดชอบที่เราจะคิดให้ถูกต้องสอดคล้องกับถ้อยคำกับพระวจนะที่พระเจ้าสั่งสอนเราไม่ใช่เราคิดเองเออเองเมื่อเรากลับมาพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องใส่ใจสนใจคำตรัสคำสั่งคำสอนหรือพระดำรัสของพระเจ้าเพื่อเราจะอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคอยระวังเกี่ยวกับตัวตนของเราให้ดีก็คือการเรียนรู้ที่จะยืนอยู่นอกตัวเองก็คือไม่สำรวจตัวเองเราก็เลยไม่พัฒนาที่แท้จริงวันนี้พระเจ้าถามเราเราเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคนมากมายในโลกนี้ไม่เคยใช้เวลาที่จะสำรวจตัวเองและคิดถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอพฤติกรรมก็เรียกว่าเปลี่ยนทั้งเซตเปลี่ยนทั้งรีเซ็ตระบบใหม่ในฝ่ายวิญญาณจนมาเป็นฝ่ายกายภาพมีพฤติกรรมจนคนมากมายได้รับพระพรผ่านชีวิตของเรานี่แหละเขาเรียกว่าการสำรวจเพื่อการเปลี่ยนแปลงถ้าเราไม่ได้สำรวจเราก็ไม่เปลี่ยนหลายครั้งเราก็ไปสำรวจสิ่งที่อยู่ข้างนอกแต่เราไม่เคยสำรวจตรวจสอบว่าชีวิตของเรานั้นเติบโตฝ่ายวิญญาณมากน้อยแค่ไหนมีชีวิตได้รับการเปลี่ยนแปลงไหมนิสัยเก่าเนี่ยสิ่งสารพัดเก่าๆเนี่ยมันล่วงไปไหม สิ่งที่เราดำเนินชีวิตทุกวันเนี่ยมันเป็นของเก่าหรือของใหม่ถ้าเราเป็นของเก่าพระเจ้าก็จะบอกว่าอิสราเอลเนี่ยเป็นชนชาติที่ดื้อไม่กลับใจไม่ฟังเสียงของพระเจ้าเขาจึงเจอหนักพระเจ้าจึงจัดหนักให้กับเขาเพื่อที่จะเป็นบทเรียนสอนอิสราเอลบทเรียนราคาแพงวันนี้เราก็ไม่ต้องไปสำรวจอิสราเอลพระเจ้าต้องการให้เราสำรวจตัวเราว่าสิ่งที่พระเจ้าต้องการเรียกร้องให้เรารับการเปลี่ยนแปลงเหมือนหนังสือโรมบทที่12ข้อ2พระเจ้าเรียกร้องให้เรามีการเปลี่ยนแปลงนะคะอย่าประพฤติอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมอย่าบอกว่าพระเจ้าเนี่ยเรียกร้องให้เราพัฒนาในด้านเทคโนโลยีในด้านฝ่ายกายภาพอย่างเดียวไม่ใช่อันนั้นก็คือด้านจีรังเป็นของจีรังแต่ด้านฝ่ายวิญญาณเนี่ยเป็นของถาวรชั่วนิจนิรันดร์เราอย่าสับสนเราอย่าไปเข้าใจผิดว่าพระเจ้าจะยอมรับด้านฝ่ายกายภาพเท่านั้นพระเจ้าต้องการให้เราพัฒนาเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของเราอย่าเป็นเหมือนโลกอย่าประพฤติตามอย่างโลกตามคนในยุคนี้พระเจ้าบอกว่าแต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราจะไม่ทราบน้ำพระทัยพระเจ้าเราจะเปลี่ยนเมื่อเรามีถ้อยคำเชื่อถ้อยคำพระคำของพระเจ้าจะเปลี่ยนจิตใจของเราจิตใจที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วยถ้อยคำจะมีการเจิมจะมีการเลือกจะมีการวิเคราะห์จะมีการวินิจฉัยจะมีการตัดสินใจเลือกสิ่งที่ถูกต้องตามพระประสงค์ของพระเจ้าพระเจ้าจึงจะรับรองเราหลายครั้งเลยทีเดียวเราก็คิดถึงแต่ว่าเราก็มาเชื่อพระเจ้านานแล้วนะทำไมหนี้เรายังไม่หมดทำไมเรายังไม่รวยทำไมเรายังไม่ได้เป็นหัวสักทีฟังดีๆพระเจ้าต้องการที่จะให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงข้างในก่อนบางทีเราก็ไปมองแต่ข้างนอกให้ข้างนอกเปลี่ยนหรือบางครั้งเราก็ไปตำหนิคนนั้นไม่เปลี่ยนคนนี้ไม่เปลี่ยนประเทศนี้ก็ไม่เจริญการเมืองก็ไม่เจริญรัฐบาลก็ไม่เปลี่ยนแต่วันนี้พระเจ้าเรียกร้องให้เราเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนถ้าทุกคนได้รับข่าวประเสริฐได้รับถ้อยคำติดตามพระคำของพระเจ้าทั้งเชื่อด้วยใจทั้งเป่าประกาศออกมาเชื่อเถอะประเทศจะเปลี่ยนการเมืองจะเปลี่ยนรัฐบาลจะเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่างจะเปลี่ยนนะคะหลายครั้งเรามองข้างนอกว่าโอ้อันนี้ก็ไม่เปลี่ยนอันนี้ก็ไม่พัฒนาอันนี้ก็ไม่ก้าวหน้า เราสำรวจแต่ภายนอกเราสำรวจแต่บรรยากาศของประเทศของเมืองของรัฐบาลแต่เราเคยสำรวจตัวเราไหมว่าเราเปลี่ยนหรือยังเราเคยสำรวจไหมว่าเราเปลี่ยนแปลงจนมีผลกระทบต่อครอบครัวเราไหมมีผลกระทบต่อความเจริญรุ่งเรืองที่แท้จริงไหมความมั่งคั่งกับความเจริญรุ่งเรืองมันแตกต่างกันนะคะเจริญรุ่งเรืองมันหมายถึงทุกด้านนะมันหมายถึงทุกด้าน แต่ความมั่งคั่งมันอาจจะมีแต่เรื่องเดียวเรื่องเงินบางคนรวยแต่นิสัยเสียเย่อหยิ่งจองหองกดขี่ข่มเหงเขาเรียกว่าเปลี่ยนไปในทิศทางที่ชั่วร้ายก็มีบ้าอำนาจเย่อหยิ่งแล้วก็ใช้อำนาจเงินกดขี่ข่มเหงคนอื่นก็มีเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ไปประมาณนั้นพระเจ้าไม่ได้ใส่ใจพวกเหล่านั้นเลยพระเจ้าจะเรียกคนที่ไม่ใช่เป็นคริสเตียนพระเจ้ากำลังตามหาคนเหล่านั้นมาเป็นลูกของพระเจ้าเพื่อพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเขาถ้าเขารับการเปิดสำรวจตรวจสอบแล้วก็ต้องการพระเจ้าจริงๆพระเจ้าจะมาหาพระเจ้าจะตามหา มนุษย์ไม่ได้ตามหาพระองค์ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพระเจ้าตามหาเราเองเมื่อพระองค์พบกับเขาแล้วเขาตอบสนองพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะอวยพรเขาได้เขาจะเป็นหัวได้เขาจะเจริญแล้วก็ก้าวหน้าแล้วก็เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่เป็นถูกต้องแล้วก็ถาวรนิรันดร์เพราะฉะนั้นเราไม่เพียงแต่คาดหวังว่าให้ประเทศชาติเราเจริญให้นักการเมืองเปลี่ยนให้รัฐบาลเปลี่ยนให้คนนั้นคนนี้เปลี่ยนวันนี้เราต้องเปลี่ยนฉันด้วยพี่น้องด้วยเราไม่เพียงรู้ถึงสิ่งที่ควรจะเปลี่ยนหลายๆเรื่องหลายๆสิ่งของชาวบ้านของประเทศชาติของนักการเมืองของคนนั้นคนนี้แต่เราต้องสำรวจเราอย่าบอกว่ารู้แต่เรื่องชาวบ้านสิ่งที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้ตัวเองอันนี้ก็ตกอันดับยังไงก็ไม่ก้าวหน้ายังไงก็ไม่พัฒนาถ้าคนนั้นไม่สำรวจตัวเองเท่ากับเขาไม่พัฒนา จะเปลี่ยนก็คือเราต้องสำรวจเราต้องตรวจสอบเหมือนเราใช้รถใช้อย่างเดียวล้างก็ไม่ล้างเติมน้ำมันเครื่องก็ไม่เติมรับรองรถคุณห้างแน่ๆชีวิตของเราเหมือนกันใช้ใช้แล้วก็ไม่ดูแลทั้งภายนอกและภายในกินแล้วก็นอนน้ำก็ไม่อาบไม่ใส่ใจไม่ดูแลสุขภาพยิ่งกว่านั้นภายในฝ่ายวิญญาณของเราก็ยิ่งสกปรกไม่ขัดเกลาไม่รับการขัดเกลาด้วยพระวจนะใครจะสอนใครจะเตือนใครจะพูดอะไรเอาหูทวนลมก็ปานนั้นพระคำของพระเจ้าบอกว่าชนชาติที่ดื้อดึงหูตึงใจแข็งกระด้างอย่าให้เรามีชื่อเสียงแบบนั้นต่อพระพักตร์พระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเราพี่น้องฉันด้วยพี่น้องด้วยเรามาไกลแล้วเราไม่เพียงแต่โหยหาความเจริญด้านวัตถุแต่เราจะต้องเจริญขึ้นในฝ่ายวิญญาณเติบโตฝ่ายวิญญาณวันนี้เราต้องสำรวจนะตัวตนของเราว่านิสัยเราเปลี่ยนไหมเรายังมีผีตัวเดิมเล่นงานเราอยู่ไหม ไม่ใช่อธิษฐานทีไรก็บอกเรายังต้องการสิ่งที่เราปรารถนาแบบเนื้อหนังแบบโลกการเลือกการตัดสินใจของเราเลือกไม่ถูกขอก็ไม่ถูกเพราะว่าไม่มีพระคำเปลี่ยนแปลงขอทีไรก็ขอผิดขอเพื่อตอบสนองการงานเนื้อหนังกิเลสตัณหาของเราเราจะไม่สามารถที่จะพัฒนาเราจะไม่เปลี่ยนเราจะไม่ก้าวหน้าถ้าเราไม่ได้สำรวจตรวจสอบชีวิตของเราผ่านถ้อยคำเชื่อพระคำคิดไตร่ตรองตามพระวจนะเรานำมาประพฤติปฏิบัติตามด้วยน้ำใสใจจริงเราจึงจะรับการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ข้างในเปลี่ยนแปลงจิตใจเปลี่ยนแปลงข้างในแล้วก็เปลี่ยนมาจนถึงข้างนอกแล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะทราบน้ำพระทัยพระเจ้าถ้าเราไม่เปลี่ยนเราไม่ทราบน้ำพระทัยก็ดูคนไม่เปลี่ยนติใช้ชีวิตแบบไหนคนที่ไม่ฟังพระเจ้าคนที่กบฏต่อพระเจ้าดื้อดึงต่อพระวจนะแม้จะบอกว่าเราเชื่อพระเยซูโลกทำยังไงเขาทำหมดไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะไม่ใส่ใจไม่สนใจพระวจนะพระเจ้าจะหันไปหาคนอื่นถ้าเราแข็งกระด้างต่อพระเจ้าถ้าเราดื้อดึงและกบฏและไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็เปลี่ยนได้พระเจ้าเจิมได้พระเจ้าก็ถอดได้พระเจ้าตั้งได้พระเจ้าก็เอาลงได้อย่าลืมเพราะฉะนั้นเราต้องถ่อมใจเราต้องให้พระคำของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเราจะไม่เย่อหยิ่งเราจะน้อมรับพระวจนะผีตัวไหนก็อยู่ไม่ได้ถ้าคนน้อมรับพระวจนะถ่อมใจต่อพระวจนะวิญญาณเย่อหยิ่งก็จะออกไปวิญญาณอิจฉาริษยาวิญญาณน้อยเนื้อต่ำใจวิญญาณประชดวิญญาณหดหู่ท้อแท้ท้อถอยทุกคำสาปทุกผีผีโสโครกก็จะออกไปทั้งหมดไปอ่านดูในยากอบบทที่4ข้อ7แต่เราไม่ได้ให้พระคำของพระเจ้าเนี่ยเข้าไปอย่างรากลึกในจิตวิญญาณของเราเราจะเปลี่ยนไม่ได้เราจะไม่สำรวจตัวเองเราจะสำรวจแต่คนอื่น วันนี้ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าใช้คนอื่นมาเตือนเราด้วยพระวิญญาณก็เตือนเราด้วยพระคำก็เตือนเราด้วยเราเอาทุกรูปแบบเพื่อเราจะก้าวหน้าแล้วก็พัฒนาและเราจะทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ดียอดเยี่ยมพระเจ้าใช้ใครใช้อะไรมาเปลี่ยนแปลงเราได้ด้วยบางทีพระเจ้าก็ให้ความยากลำบากเพราะว่าความดื้อของเราความมึนของเราถ้าจะพูดภาษาบานๆวิญญาณกบฏวิญญาณเย่อหยิ่งพระเจ้าบอกในข้อที่6ในยากอบบทที่4ข้อที่6วิญญาณเย่อหยิ่งนำหน้ากันถูกทำลายวิญญาณเย่อหยิ่งพระเจ้าจะกดลงไม่ใช่คนอื่นกดนะอยู่ดีๆพระเจ้าก็ใช้คนอื่นมากดเราลงแต่วิญญาณที่ถ่อมพระเจ้าจะใช้สิ่งต่างๆมายกชูเราขึ้นเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราเนี่ยใส่ใจสนใจพระดำรัสของพระเจ้าเพื่อการเปลี่ยนแปลงพัฒนาให้เราให้พระคำของพระเจ้าเข้าไปสำรวจและเราเองก็เปิดใจต่อถ้อยคำเปิดใจต่อพระวจนะเปิดใจต่อความเชื่อของเราต่อพระวิญญาณให้พระเยซูคริสต์ครอบครองนั่งบัลลังก์ใจของเราถ้าเราเปลี่ยนพระเจ้าจะเปิดเผยสำแดงพระเจ้าจะให้เราเติบโต ฝ่ายวิญญาณ หลายคนบอกเติบโตฝ่ายวิญญาณไม่สำคัญ ถ้าเราไม่เติบโตฝ่ายวิญญาณ เราก็ไม่แตกต่างกับนิสัยเด็กที่อยู่ในร่างของผู้ใหญ่นั่นแหละ วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเรา เราจะไม่เป็นเด็กถูกซัดไปซัดมา แต่ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่พระเจ้าจะใช้เรา และเราก็จะมีการตัดสินใจที่ถูกต้องการเลือกทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างดียอดเยี่ยม นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ผีก็กลัวเรา ปัญหาเราก็ไม่กลัว เราเป็นผู้เปลี่ยนบรรยากาศได้ เมื่อเราเติบโตฝ่ายวิญญาณ เราจะเป็นคนที่ลุกขึ้นรับผิดชอบตัวตนของเราในเรื่องการเปลี่ยนแปลง เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญ พระคำให้เรามีการรับผิดชอบ คือเปลี่ยนแปลงข้างใน เปลี่ยนแปลงจิตใจ เราจะไม่เปลี่ยนแต่ภายนอก ขอบคุณพระเจ้า เมื่อเราเปลี่ยนข้างใน ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะข้างนอก เราจะเป็นผู้ครอบครอง เราจะมีชื่อเสียงดีในสายพระเนตรพระเจ้าในสายตาของมนุษย์ ฮาเลลูยา เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะคิดถึงคนอื่น คนนี้ก็ไม่เปลี่ยน คนนั้นก็ไม่เปลี่ยน สามีก็ไม่เปลี่ยน ลูกก็ไม่เปลี่ยน ภรรยาก็ไม่เปลี่ยน วันนี้พระเจ้าเรียกร้องให้เราเปลี่ยน อย่าเพิ่งไปสำรวจคนอื่น วันนี้เอาตัวตนของเรา และเราก็จะเป็นคนที่พระเจ้าบอกว่าเราเป็นคนฉลาด เราเป็นคนที่พัฒนา เป็นคนที่รับผิดชอบ เป็นคนก้าวหน้า แม้แต่ปัญหา เราก็ต้องสำรวจว่าปัญหาเกิดขึ้นกับเรา เกิดขึ้นกับครอบครัวเรา เป็นเพราะเราไหม เราต้องสำรวจนิสัยใจคอท่าทีเรา ไม่ใช่สำรวจแต่คนอื่น บางทีเราก็ไวในการที่จะสำรวจคนอื่น ฉันด้วยพี่น้องด้วย เราต้องรับการเปลี่ยนแปลง ต้องกลับใจใหม่ ทำไมคุณไม่เปลี่ยน พระเจ้าถามเราด้วย เราเปลี่ยนไหม นี่คือสิ่งที่เราจะรับผิดชอบต่อพระพักตร์ของพระเจ้าทุกคน ถ้าเรารับผิดชอบชีวิตของเราก็คือเราต้องรับการเปลี่ยนแปลง เราต้องใช้คำนี้ว่าเขาไม่เปลี่ยนเราต้องเปลี่ยน พระเจ้าสนใจการเปลี่ยนแปลงของเรา คนอื่นพระเจ้าก็สนใจ เดี๋ยวพระเจ้าจะให้เขารับผิดชอบเอง แต่วันนี้พระเจ้าเรียกร้องให้เรารับการเปลี่ยนแปลงใหม่ อุปนิสัยของเราจะเปลี่ยนใหม่ เมื่อเรามีชีวิตที่ทอมใจ เชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้า เราจะเป็นคนที่รับผิดชอบต่อการดำเนินชีวิตของเรา ต่อสังคมต่อผู้คน บ้านเมืองก็จะเจริญ เราจะไม่ได้บอกว่าเรามีข้อมูลเยอะ แต่ไม่มีการพัฒนา เรามีพระคำเยอะ แต่เราไม่เปลี่ยนสักด้านเลย มีแต่มืดลง หลายคนมีคำถาม ถามว่าผีเข้าคริสเตียนได้ไหม ก็ไม่อยากจะตอบตรงๆ ก็จะตอบแบบนี้ว่าผีมันชอบความมืด ถ้าใจมืดเมื่อไหร่ มันมีสิทธิ์ไม่พูดคำว่าคริสเตียนก็ได้ ผีมันชอบความมืด มันชอบความบาป คนที่ชอบดำเนินชีวิตในความมืด ไม่ใช่ปิดไฟนะ ความมืดหมายถึงความบาป การงานเนื้อหนัง ราคะตัณหา ผีมันชอบอยู่ตรงนั้นแหละ ผีโสโครกนะ วันนี้ถ้าเราไม่รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ ผีก็เข้าได้ ถ้าเราดำเนินชีวิตวิถีเดิม นิสัยเดิมสิ่งสารพัดเก่าๆก็ไม่เปลี่ยนพระเจ้าบอกว่านี่แน่นี่แน่ขนาดไหนก็ไม่ฟังเราไปนี่แน่นี่แน่แต่กับคนอื่น แต่วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราเนี่ยตอบสนองพระคำเราต้องเปลี่ยนอย่าเพิ่งไปสำรวจคนอื่นสำรวจตัวเราเองนะคะเราเป็นผู้เติบโตเราจึงสำรวจตัวเราเองนะเราจะตอบสนองพระวิญญาณที่ตรัสกับเราได้ง่ายนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่พระเจ้ากำลังใส่ใจสนใจทั้งหญิงและชายทั้งคนเฒ่าคนแก่ทั้งวัยหนุ่มวัยสาวทั้งเด็กๆต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี พระเจ้าเรียกร้องการพัฒนาที่แท้จริงการเปลี่ยนแปลงการปลดปล่อยนะ มีการปลดปล่อยก็มีการเปลี่ยนแปลงถ้าเราบอกว่าเราได้รับการปลดปล่อยแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนสิคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าเตือนเราจงร้อนรนต่อการเปลี่ยนแปลง อยู่เสมอจงร้อนรนต่อการก้าวหน้าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ของคนอื่นของเราเริ่มจากตัวเราแล้วก็จะมีผลกระทบต่อผู้คนมากมายและไม่เพียงเท่านั้นถ้าเรารับการเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็อยากจะให้คนมากมายได้รับการเปลี่ยนแปลงเราจึงประกาศข่าวประเสริฐ เราจึงเติบโตเราจึงปฏิบัติเราจึงลุกขึ้นรับใช้อะไรก็แล้วแต่ที่สามารถที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทั้งตนเองแล้วก็ผู้คนมากมายนั้นคือวิธีที่ถูกต้องให้เราสำรวจอย่าเพิ่งไปสำรวจคนอื่นอย่าเพิ่งไปสำรวจประเทศนั้นประเทศนี้หรือไปสำรวจใครขอให้เราสำรวจตัวตนเราแล้วเราจะรับการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของท่านจะเปลี่ยนใหม่เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยถ้าไม่เปลี่ยนไม่ทราบหรอกไม่ทราบน้ำพระทัยแน่ๆก็จะวนเวียนอยู่ในวงกฏอยู่ในปัญหาเดิมๆคำสาปเดิมๆวิถีเดิมก็คือนิสัยเดิมข้างนอกจะเปลี่ยนนิสัยยังเดิมก็ไม่พัฒนาก็ไม่ก้าวหน้าไม่เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเราช่วยฉันด้วยช่วยพี่น้องทุกท่านให้พระเจ้าเตือนเราในเรื่องการสำรวจตรวจสอบชีวิตของเราข้าแต่พระบิดาขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะเราขอบคุณพระเจ้าที่เราพระเจ้าเรียกเราแล้วก็ตามหาเราและพระเจ้าสนใจการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราอย่าให้พระเจ้ามองผ่านเราไปแต่ขอให้พระองค์นั้นนะสร้างเราช่วยเหลือเราพัฒนาเราเพื่อเราจะก้าวหน้าเพื่อเราจะพัฒนาชีวิตจากพระสิริหนึ่งไปสู่พระสิริหนึ่งอย่างต่อเนื่องไม่เพียงแต่เราได้มาโบสถ์ได้เข้ากลุ่มเซลล์ได้อธิษฐานได้อ่านพระคำแต่ขอพระเจ้าให้เราเนี่ยตอบสนองยอมจำนนแล้วก็โอ้พงเจ้าค่ะอวยพรความเชื่อของเราที่จะเป็นความเชื่อที่ถูกต้องวิถีชีวิตที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่โดยพระคำสิ่งที่เราโอ้พระองค์เจ้าค่ะเปิดใจให้กับพระเจ้า เปิดใจเชื่อพระเจ้าก็จะไม่ไร้ค่าเพราะเราได้รับการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงด้วยถ้อยคำด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์มีการเจิมจะทำให้เราวิเคราะห์สถานการณ์ถูกการเลือกการตัดสินใจของเราก็จะไม่เลือกแบบเนื้อหนังก็จะไม่เลือกตามโลกก็จะไม่ดำเนินชีวิตตามผีปีศาจในโลกนี้แต่เราจะเดินตามพระคำของพระเจ้าสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ในชีวิตนะคะ
เจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน
ค่ะ
ขอให้พี่น้องทีมข่าวดีชิโลทุกคน
เจ้าเสริมกำลัง
ให้แข็งแรงอวยพรนะครับขอพระเจ้าอวยพร
ขอบ
ให้หัตถตู้และผู้ป่วยมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงเจริญเจริญ